สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็จะพาน้องทุกตัวนะคะ มาเที่ยวสวนสนุกตอนกลางคืนค่ะทุกคน นี่อันนี้นะคะ เรามากับน้องพุดดิ้งตัวใหม่ของเราค่ะ คือน้องตัวนี้น่ารักมากๆเลย เป็นน้องสีชมพูนะ เราตั้งชื่อว่าพุดดิ้งนี่ แล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย ทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราจะพาน้องพุดดิ้งไปเล่นอะไรกันก่อนดี ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาน้องพุดดิ้งไปเล่นอะไรกันดี เราจะเล่นอันนี้หรือเปล่า อันนี้นะคะจะเป็นถ้วยกัน อันนี้จะเป็นถ้วยหมุนๆนะคะ เราจะพาน้องพุดดิ้งมาเล่น นี่เอาสีชมพูแล้วกันแต่ก่อนที่จะไปเล่นนะคะ ขอรีวิวก่อนแล้วกันนะ อันนี้ทุกคนก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนกันได้นะ เพราะว่าน้องน่ารักมาก เอาสีชมพูดีกว่า นี่น่ารักมากเลยค่ะทุกคน น่ารักมาก เอาทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปนั่งกันเลย เดี๋ยวพาน้องพุดดิ้งไปนั่งกันเลยค่ะ ปืดปืดปืดน้องพุดดิ้งสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ อี คือคลิปนี้นะคะ น้องทุกตัวที่เราเลี้ยงนะคะ ทุกคนจะได้ออกคลิปทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ พาน้อง ปุยนุ่นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ปุยเมฆแล้วก็น้องมอฟฟี่นะคะ มาเล่นค่ะ แต่ว่าเราจะมาเล่นบอลลูนกันเลยนะคะ ทุกคนบอลลูนคืออันนี้นะคะเป็นแบบ ตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะมีตอนกลางวันมันจะมีไหม อันนี้เราไม่แน่ใจนะ ไปดูกันเลย ไม่ใช่ทางนี้ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาน้อง มอฟฟี่นะคะ แล้วก็จะพาน้องปุยเมฆมาเลยนะ คือเราเรียกสับสนมากเลย เพราะว่าเราเรียกหลายตัวมันสับสนมาก ชื่อเช่นแบบปุยนุ่นปุยเมฆคือเราก็สับสนนะ นี่ เดี๋ยวเราก็มารอบอลลูนกันเลยค่ะ รอบนไฟเลย นี่เห็นไหมทุกคน น้องบอลลูน นี่เดี๋ยวเราก็มารอน้องกันเลย รอบนไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เต้นรอจนกว่าน้องจะมานะคะ เราเต้นจนป่วยเมื่อยนะคะ น้องก็ไม่มา อ้าว น้องใกล้จะมาแล้วทุกคน น้องใกล้จะมาแล้ว ทุกคนเราก็ได้ขึ้นสมใจเราแล้ว นี่น่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าต้องซื้อพรีรีวิว900นะคะทุกคน อันนี้แบบก็น่ารักดีนะ ชวนเพื่อนๆมาเล่นได้ คืออันนี้ชวนเพื่อนๆมานั่งในบอลลูนได้หลายคนเลย เพราะว่าน่ารักมาก นี่ชมวิวกันได้ค่ะ นี่ชมวิวกันได้เลย คือน้องน่ารักอ่ะ น่ารักมาก นี่จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ <laughs> น่ารักมาก ทุกคนไปไหนกันเนี่ย คือเราวันนี้นะคะ เราไปย้อมผมมาสีชมพูย้อมผมในเกมนะคะ แล้วก็ซื้อทรงผมใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอมันแบบ รอมันจนไปเลยนะคะทุกคน เราจะรอมันจบนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะใกล้ลงแล้วนะคะทุกคนไม่รู้เนี่ยจะลงง่ายไหมเนี่ย ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับค่ะทุกคนคือน้องน่ารักมากเลย น่ารักมาก ตอนนี้กำลังจะกลับนะคะขอต้องโค้งไปก่อนนะคะทุกคนก็ให้เพื่อนสองคนนะมันนั่งตรงที่แบบมันมีปุ่มนะคะ นี่แล้วอีกคนนึงก็แบบแล้วอีกที่เหลือนะคะแล้วก็มานั่งตรงนี้ได้คือแบบ คือเพื่อนหลายๆคนเนี่ยมาแบบนั่งตรงนี้ได้หลายคนเลย ใกล้จะกลับแล้วทุกคนใกล้จะกลับแล้วเย้ ทุกคนเราไม่แน่ใจนะคะว่าน้องสนุกกับเราหรือเปล่าน่าจะสนุกอยู่แหละ นี่ ต่อไปค่ะพาน้องนี่เลยพาน้องฟองน้ำนะคะฟองน้ำเป็นตัวสีดำนะคะ พิกัดอยู่ในร้านทั่วไปเลยค่ะชั้นนำทั่วไปเลยเดี๋ยวเราก็จะรอน้องรถไฟนะคะทุกคนเห็นรถไฟกันไหม นี่ อันนี้ก็จะแบบเราพาน้องทุกตัวมาเลยนะคะทุกคนถามว่าเราเรือไหมไม่ค่ะทุกคนเพราะว่าเราจัดน้องใส่สไตล์แล้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอรถไฟก็จะมาแล้วค่ะทุกคนไปดูกันเลยเดี๋ยวเรารอก่อน มาแล้วเย้ทุกคนไปกันเลย นี่ค่ะทุกคนนี่เราซื้ออันนี้พรีรีวิวแล้ว เดี๋ยวเราต้องนั่งเลยนั่งก่อนเลยค่ะทุกคนนั่งกัน ชุบ โอเคนั่งกันเลยปิ้ว นี่ทุกคนคือน้องน่ารักมากเลยทุกคนมันน่ารักอ่ะ ทุกคนต้องไปเล่นน้องแล้วคืออันนี้นั่งได้หลายคนเลยนะคะทุกคนชวนเพื่อนมาด้วย นี่น่ารักมาก ปิ้วปิ้ว คืออันนี้เป็นสวนสนุกที่แบบเล่นได้หลายอย่างมากเลยค่ะทุกคน นี่น้องน่ารักมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ คือน้องแต่ละตัวจะได้ของเล่นไม่เหมือนกันนะคะ ดีทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงกัน3 2 1เริ่มเลยจ้าปี้เฮ้ยทุกคนมันสนุกดีนะแบบมันจะแบบเร็วๆอะไรเงี้ยกับหัวกับหางนะคะทุกคน น้องกับหัวกับหางรถไฟกับหัวกับหางแล้วทุกคน คือแบบอุบาทมากเลยชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะ รับรองขึ้นไส้เวียนหัว นี่น้องแบบน้องก็สนุกเลยนะถ้าเล่นความในชีวิตจริงคือแบบมันน่าจะตกหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจนะคะทุกคนถ้าเล่นในชีวิตจริงเนี่ยอย่าหาทำเลยเราจะไม่เล่นม้าหมุนนะคะเราจะเปลี่ยนเป็น เราจะไม่เล่นชิงช้าสวรรค์เราจะเปลี่ยนเป็นม้าหมุนค่ะนี่เลยเอาม้าสีชมพูนะคืออันนี้ก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้เหมือนกันค่ะทุกคน คือถ้าม้าไม่พอนะคะมันจะมีข้างล่างอยู่ค่ะมันจะเป็นที่ขับนะคะทุกคนเฮ้ยมันน่ารักนะคะทุกคนนี่น่ารักม ก นี่ทุกคนมันจะมีที่ขับอ่ะทุกคนเห็นกันไหมอ่ะทุกคน มันจะมีที่ขับด้วยนะทุกคน คือนั่งแล้วแบบคุ้มมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนมันจะมีที่ขับตัวนี้นะคะทุกคนมานั่งได้นะ นี่น่ารักมากเลย น่ารักมุ้งมิ้งมากลูก น่ารักมากทุกคนมาดูน่ารักมาก อะไรก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะทุกคนคุณน้องน่ารักจริงนะว่าไม่ได้เนอะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ